สวัสดีครับเพื่อนๆมาที่ตลาดแถวตลาดชุมพลแถวบางใหญ่ครับเป็นตลาดเปิดใหม่ครับเพื่อนๆมาดูนะฮะว่าร้านนี้เป็นร้านอะไรฮะเขาบอกมีโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่สองห้าหกเจ็ด เออบอกโลละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแปลว่าทุกอย่างฮะ ทุกอย่างในนี้ฮะโลละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะฮะอ่า เขาใส่ถุงชั่งกิโลไปครับอันนี้เขาเรียกเรียกว่าอะไรครับหมูกระทะหรือเปล่าครับ
ชาบู
อ๋อชาบู สมัยนี้ก็เรียกชาบูนะ เออครับ เนี่ยฮะโลละร้อยยี่สิบเก้าฮะ เกี่ยวกับหมูอย่างนั้นเลยนะมีมีเนื้อไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเนื้อนะมีหมูมีไก่อ่า เนี่ยฮะเอานี่ไงเนื้อนุ่มนี่ไง
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มแล้วก็หมูนอนศพก็เนี่ยเนื้อพริกไทยดำอันนี้เนื้อนะเมนูเนื้ออันนี้ตับหมู
ไข่ดำ
นี่เสียงจีนะครับนี่ครับ นี่แต่ถ้าเกิดเป็นเบคอนนะฮะ เบคอน
น้องคะพี่ขอโทษพี่
นี่เบคอนชาบูสามชั้นสไลด์โลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทฮะสำหรับเบคอนสำหรับสำหรับพวกที่วัยรุ่นวัยรุ่นนะสุขภาพวัยรุ่นนะทานพวกหมูติดมันได้นะแต่เกิด วัยอย่างคนนำเสนอ ถ่ายเนี่ยจะทานไม่ค่อยได้ต้องหลบหลีกนะครับนี่ฮะเบคอนนะ เออเนี่ยอันนี้อะไรฮะหมูสไลด์แน่ๆเลยนี่ครับ อ๋อ นี่ฮะร้านอะไรฮะแม่บุญศรีหมูกระทะ ชาบูสุกี้บุฟเฟ่ปิ้งย่างนี่ อ่านี่นี่น่าจะเป็นร้านเดียวกันนะต่อเนื่องกันนะครับ อันนี้จะเป็นเป็นพวกเนื้อเนื้อเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยฮะอ่า นี่อาหารทะเลใช่ไหมครับ นี่อาหารทะเลก็มี ปลาหมึกอ่าสาหร่าย นะครับสาหร่ายนะครับพวกปลาหมึก อ่าวัตถุเป็นชิ้นๆนะครับนี่ อันนี้ต่างกันนะฮะโลละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแถมแต่น้ำซุปนะคะนั่น อ่ามาดู อันนี้ไม่เกี่ยวกับผักนะครับไม่เกี่ยวกับผักผักเราจะต้องไปซื้อต่างหากนี่ถ้าเกิดจะซื้อผักก็ต้องด้านหลังเลยครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมล่ะอันนี้อันนี้เฉพาะเอ่อวัตถุดิบพวก เนื้อเนื้อต่างๆหมูต่างๆอ่า
เดี๋ยวค่อยมาซื้อรอแม่ก่อน
แล้วก็อันนี้คือวุ้นเส้นเอาผักเขาก็มีเอาผักเขามีเป็น gift set นี่ฮะนี่ฮะนี่เอามีตะเกียบด้วยฮะมีตะเกียบด้วยอ้าวเขามี gift set นะตอนตอนแรกผมเข้าใจว่าไม่มีผักนะครับแปลว่าผมมาครั้งแรกนะฮะมาครั้งแรกก็เลยไม่รู้นะครับ ว้ายเอานี่นี่ก็แม่บุญศรีนะครับ อ่าแล้วนี่ก็แม่บุญศรีแปลว่าสองร้านเนี้ยสองร้านเนี้ย ตรงตรงข้ามกันน่าจะเป็นร้านเดียวกันนะครับดูสิฮะ อ่า นะครับกับฝั่งนี้เป็นชาบูแม่บุญศรีนะฮะน่าจะเป็นร้านเดียวกันนะครับเพื่อนๆร้านเดียวกันนะฮะ ได้ข่าวว่าร้านที่ตลาด ตลาดชุมพลนี่ สินค้าต่างๆถูกนะครับเพื่อนๆถูกนะครับ ไม่ไม่ไม่แพงอย่างตลาดอื่นๆนะครับในในย่านแถวๆบางใหญ่นะครับตลาดชุมพลเนี่ยถือว่าเป็นตลาดถูกที่สุดแล้วนะครับ สาหร่ายวากาเมะอ่า อ่าเขากลัวน้ำหนักเขากลัวน้ำหนักจะหนักเกินไงเขาก็เลยเขย่าเอาน้ำออกบ้างนี่เขย่าเอาสลัดเอาน้ำออกนะฮะ เพื่อไม่ให้หนักน้ำนะครับแปลว่าคนซื้อก็ก็ฉลาดนะฮะ อ่า รบกวนลูกค้ารบกวนลูกค้าสลัดน้ำนั่นแน่เขาบอกให้เราสลัดน้ำได้นี่ไง รบรบกวนลูกค้าสลัดน้ำก่อนใส่ถุงอ่า ผมเข้าใจผิดแล้วใช่เขาเขียนนะให้สลัดน้ำออกได้แต่ข้อห้ามนะไม่เทน้ำลงถาดนะคะเอออย่าไปเทน้ำลงในถาดนะอ่าห้ามเท เออให้สลัดให้สลัดก่อนอย่าไปเทนะครับ อ่านี่ครับนี่อาหารสุขภาพเหมือนฮะปลาดอลลี่ฮะปลาดอลลี่ฮะ อ่าแล้วก็นี่นี่ท้องเป็นส่วนท้องของปลาแซลมอนอ่าปลาแซลมอนนะครับสามารถที่จะกินดิบได้นะครับเพื่อนๆปลาสุขภาพนะครับมีโอเมก้าสามสูง อ่า ส่วนนี้น้ำจิ้มซอสเขาก็มีแล้วครับเขาก็มี gift set น้ำจิ้มซอสต่างๆนี่ให้เลือกเอาแบบไหนนะฮะอ่า นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายฉากนี้ฉากยาวเลย
ทำข้าวต้มให้
นี่ เขาคนซื้อบอกเดี๋ยวเขาบอกเขาจะทำข้าวต้มให้อ่า
ต้มปลาแซลมอน
น่ามาดูฮะความยาวของร้านนะฮะดูฮะ จากฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ครับเป็นผักสดนะครับเป็นร้านเดียวกันนะฮะชื่อแม่บุญศรีผักสด นี่ ตลาดชุมพลนะหลังโรงพยาบาลบางใหญ่ครับ เลียบกับคลองประปาถนนคลองประปา จังหวัดนนทบุรี อ่าปลาดอลลี่
หมูกระทะ
ลูกลูกค้าแน่นมากเลยครับลูกค้าแน่นเลยลูกค้าแน่นเลยขายดีแน่ๆ
แล้วพอตลาด รับคนผู้หันไปได้ยินเสียงโทรศัพท์
อ่าซื้อเสร็จก็มาชั่งกิโลที่นี่แหละครับ <laughs> นี่ฮะมีตราชั่งที่มาตรฐาน
ว่าไปเป็นเรื่องอย่างมันสิกลับหมดละ
ครับสำหรับคนที่ชอบปิ้งปิ้งย่างย่างไม่ปิ้งย่างนี่ชาบูอ่าสไตล์ชาบูก็มาที่นี่ได้นะครับมีทุกอย่างเลย
ใครก็ส่งจากข้าวหาแล้วจะไป อยากไปกับคนแล้ว
เราอยู่แถวร้านผักนี่แหละ เขาบอกให้เราซื้อไข่ไก่
อันนี้จะเป็นที่นั่งทานอาหารกันด้านหลังนะครับ ที่นั่งสะดวกสบายฮะที่นั่งยังว่างเยอะ สำหรับตลาดนี้นะรู้สึกว่าเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ที่จอดรถก็ล้อมรอบเลยเป็นวงกลมนะที่จอดรถจอดได้หมดนะฮะ ที่จอดรถจะอยู่รอบๆตลาดนะฮะ เนี่ยฮะที่จอดรถเนี่ยแนวยาวฮะ ด้านหลังได้ข่าวว่าติดกับคลองนะฮะยังมีที่จอดรถมากมายฮะ ฝั่งด้านหลังนี่ก็จอดรถได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมาได้เลยนะครับลมตอนนี้เย็นๆสบายๆฮะ อาหารที่ตลาดนี้ไม่แพงที่จอดรถสะดวกสบายมาช้อปปิ้งกันได้ฮะที่ ตลาดชุมพลนะครับหลังโรงพยาบาลบางใหญ่ฮะจังหวัดนนทบุรี
เท่าไหร่คะ มาคนเดียวเหรอ มากับ
เพื่อความปลอดภัยเขาจะมีเจลแอลกอฮอล์ให้ให้ล้างมือด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้โควิดจะซาไปก็จริงฮะเราก็เพื่อความปลอดภัยของตลาดนะครับในการสัมผัส เอาผักด้วยไหมครับ
เดี๋ยวไปซื้อร้าน
เอาเขามีเซตของเขาแล้วเนี่ยจะต้องไปซื้อทำไมอ่ะ
เอาแค่นี้
มีน้ำจิ้มด้วยเห็นไหม
น้ำจิ้มที่บ้านมีแล้ว
อ๋อน้ำจิ้มที่บ้านมีแล้วอ๋อเอาเอาแถมน้ำซุปด้วยเนี่ยใช่น้ำซุปไหมเนี่ยโอ้มีแถมน้ำซุปฮะมาฮะ งานนี้ฮะ โอ้ครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทฮะส่วนใหญ่จะเป็นปลาแซลมอนอะไรต่ออะไรเยอะแยะปลาดอลลี่ฮะ
รับรับเงินหักเลยไหม รับเงินหักได้ไหม
อันนี้กิโลคะ
ประมาณ เพราะว่ามันมันแยกช่างนะพี่เพราะว่าพี่ที่ไม่อยากจะผักมันแยกช่าง
อ๋อจ้ะอันหมูหมูเท่าไหร่
โลร้อยโลละร้อยเก้า
จากกิโล
อะไรนะเจ๊สั่ง
กิโลไม่หมู
ครับผมนี่แหละ
ของอะไรนะบอกเลยบอก
ประมาณที่ได้ประมาณสี่ร้อยบาทครับ
แม่จะ
แล้วอย่าง
หมูหมูร้อยกว่าบาทเหรอ
ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
เฉพาะหมูนะ ร้านนี้เท่าไหร่ โลเหรอ
อ่าว่า
ถึงใช่ไหม อันนี้โลละร้อยยี่สิบเก้าเหรอ
ร้อยร้อยห้าเก้า
อ๋อร้อยยี่สิบห้าเก้า
อันนี้ร้อยยี่สิบเก้า
อันนี้ด้วยนะหนู
นี่ใช่ไหมครับ
สามสามโลเหรอถึงสามโลไหม
ใช่ใช่
ประมาณประมาณนั้นครับ
ต้องไปเยอะแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวไปเอาผักร้านลูกถือเกมไม่เป็นไร ตั้งกระดาษนี้ก็ได้ งงจัง ขึ้นช่ายอยู่ไหน สามอย่าง หนึ่งอย่างสิบบาท อ๋อ นี่ค่ะส้มตำเลย อันนี้รวมผักบุ้งใช่ไหมสามอย่าง
ครับช่วงนี้มะนาวแพงมากเลยนะฮะรู้สึกว่าโอ้โหลูกไม่ใหญ่ฮะสี่บาทห้าสิบนะครับตอนนี้มะนาวยังแพงอยู่นะครับเพื่อนๆ
โคกปั่น เป็นวุ้น หลอดไปซื้อ หลอดขอหลอด
ดูดิครับจะเป็นวุ้นไหมครับ ดูครับเพื่อนๆครับจะเป็นวุ้นไหมขอดูหน่อย อ่าแม่ค้าเช็คเลยครับว่าจะเป็นวุ้นไหมเปิดแล้วครับว้าวฮะล้นครับเป็นวุ้นครับโอ้การันตีนะฮะ นี่ฮะ คอนเซปต์ของร้านนี้ครับเพื่อนๆคอนเซปต์ร้านนี้นะครับคอนเซปต์อะไรครับอ่านอ่านดูแล้วเพื่อน น้ำอัดลม วุ้นนะฮะเป็นวุ้นฮะอะไรฮะเย็นเจี๊ยบชื่นใจ นะ นี่ยี่สิบห้าบาทนี่เป็นวุ้นนะครับเป็นวุ้นนะครับในคอนเซปต์ของชื่อร้านนะครับ หายแล้วฮะนี่ฮะ อากาศร้อนๆนี่ฮะกินน้ำอัดลมฮะ ที่เป็นวุ้นนะก็จะคลายร้อนได้เลยครับเพื่อนๆนี
เป็นลม
่ ผมว่าก็ดีดีดีนะครับเพื่อนฮะขายน้ำเนี่ยฮะเหลือก็ไม่เสียครับ แล้วทุกคนต้องกินน้ำหรือเปล่าครับต้องทานน้ำกันใช่ไหมครับแม่ แม่ค้าขายดีนะแม่ค้าขายดี มามีลูกค้ามาอุดหนุนอีกแล้วครับ อืม เป็นไงฮะสงสัยจะลองฮะว่าโคคาโคล่าจะเย็นชื่นใจไหมเป็นวุ้นๆ เป็นไงครับเป็นไงครับคุณลูกค้าอ๋อคุณลูกค้าบอกชั้นหนึ่งเลยอ้าวไปต่อครับ แม่ ตลาดนี้มีร้านทองด้วยครับเพื่อนๆ จากโซนร้านทองแล้วก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าครับ ตรงนี้ลมลมเข้าด้านนี้นะครับเย็นสบายมากครับ
สิบอันนั้นคือเจ็ดเก้า เอาสักตัวไหมเจ้า
bye bye ไว้ทริปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม